เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax แล้ววันนี้เราอยู่เกม Call of Duty World at War นะครับผม ได้รับของขวัญมาจาก Leo นะครับกาลิกาคนเดิมนะครับ เนี่ยเขามีข้อความส่งมาบอกด้วยนะครับ การวิ่งพรากคนจากเรา แต่สงครามพรากเธอกับฉัน พี่ชาชิกับพี่แม็ก โชคดีพลทหาร ทราบแล้วเปลี่ยน แน่ มีตัวเองด้วยเอง Leo มันบอกว่า ไอเนี่ย
ไม่ต้องไม่มีเขา
<laughs> มีไอ Leo มันบอกว่าพี่ชาชิกับพี่แม็กมันบอกอย่างเงี้ย สงครามพรากเธอไปจากฉันมันบอกอย่างเงี้ย มันบอกอย่างเงี้ย ได้ยินไหม
อืมได้ยิน
โอเคเดี๋ยวเขาขอเล่นก่อนนะ
โอเค
เอาละครับตอนนี้ก็ต้องมา create online profile นะฮะเอ้ยมันมีเล่นออนไลน์ด้วยเหรอ เราต้องตั้งชื่อ AssMax นี่ ชื่อใช้ได้ด้วยนะฮะ ว้าว มันช่างสุดยอด โอเค เลือกตัวละครเพื่อที่เลือกโปรไฟล์ที่จะเข้าเล่นนะฮะ มีเล่นในโหมดออนไลน์ multiplayer ด้วยนะ แต่ว่าเรามาในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาเล่นแบบโซโล่ นะครับ แบบเนื้อเรื่องอะอันไหนแบบเนื้อเรื่องอะอันนี้หรือเปล่า New Game นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Volunteer อันนี้เป็นทหารแบบทหารไม่เคยผ่านศึกเลยนะ ผมจำได้ว่าไอ้ชื่อนี้เนี่ยมันเป็นชื่อลีลุสอะไรสักอย่าง มันคือ ทหารรับจ้าง ไม่ใช่มันเป็นทหารเกณฑ์น่ะ นะลีกูล่านี่เป็นทหารแบบว่าทหารที่ผ่านการทดสอบมาแล้ว นะ ฮาร์ดเน็ตนี่เป็นทหารแบบทหารโหดบูมาแล้ว นะ อันนี้คือทหารผ่านศึกผ่านความตายมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นในโหมดของทหารเกณฑ์แล้วกัน กูไปแบบไม่เต็มใจเขาเกณฑ์กูไปรบเนี่ย โอเค นะครับเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่า ในประเทศญี่ปุ่น นะฮะกับสหรัฐเนี่ยอันนี้คือนายพลของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้สั่ง เครื่องบินเนี่ยไปวางระเบิดแล้วก็ มีการขุดหลุมฝังชาวบ้าน นะแล้วก็แหกปากจนผ่านมาเวลา50 ปีนะครับทางสหรัฐเนี่ยก็ได้ทำการ ที่จะต่อต้านญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นที่แพ้ไปนะ 90% ของทหารที่หลงเหลืออยู่เนี่ยเอามาขุดบ่อน้ำมันนะครับผมทำให้เครื่องบินนี่แล่นมาได้แล้วก็เกิดสงครามครั้งที่2ขึ้นนะครับทิ้งระเบิดใส่ประเทศไทย บูมกลายเป็นโกโก้คัน ทหารต่างวิ่งไปเก็บ โกโก้คันมากินนะ และทีนี้ก็ศาลก็ได้ตัดสินว่าฝ่ายผิดนี่ก็คือทั้งสองฝ่ายนะขอให้สงบศึกกันลงซะ แต่ทันใดนั้นเองนะครับพอประเทศพัฒนาขึ้นมามีการ หล่อสร้างโครงเหล็กที่มีเครื่องบินพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเกิดมหาอำนาจขึ้นนะไม่ว่าจะด้านทางรถถังหรือว่าเครื่องบินนะครับเขาก็ได้ทำการเกณฑ์ทหารมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมีทหาร เข้ามามากมาย ประเทศนั้นก็เลยเย่อหยิ่งทำให้รู้สึกว่ามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งเลยทำให้เกิดสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนตัวละครของเรานี่ก็แบบว่าเป็นทหารแบบทหารฝึกใหม่นะฮะ ที่มาโดยไม่ได้ตั้งใจ ปี 1942 ณ กรุงเซมเปอร์โอ้โหอะไรวะเนี่ย
You think because you say nothing.
น่าจะถูกจับเป็นเชลยหรือเปล่าเนี่ย
You are strong?
แกคิดว่าแกเจ๋งหรือไงฮะ
貴様は強くない。
แกคิดผิดแล้ว
強情なやつめ。
ฉันจะฆ่าแกซะไม่ผมไม่รู้ไอ้บ้าเอ้ย
米兵どもはみんなこうなのか。
สารภาพมาว่าใครส่งแกมา ทุยนี่แน่ เอาน้ำลายฉันไปกินซะผสมกับเลือดแกกล้าดียังไงฮะเอาน้ำลายให้ฉันกินเหรอเห็นบุหรี่นี่ไหมจิ้มเข้าเบ้าตาแกซะอีฮ่าฮ่า โด
二人とも殺せ。
น ฆ่ามันซะ ชุบนี่ เอามีดมานี่แทง ปาดคออุ้ย บอกแล้วอย่าไปปากดีกับเขา แล้วกูล่ะไม่นะ
貴様は強くない。
ไม่เฮ้ยจะอุ๊ เอา
Miller, you're okay.
ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันช่วยได้แล้ว ให้ตายเถอะเพื่อน
We're gonna make them pay for what they've done.
ตอนนี้เราคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้ว เฮ้ยโทษทีที่มาช้าไปนะพลทหารเอาหมวกนี่ไปใส่ซะ เอาปืนนี่ไป
We're gonna tear this place apart.
นายต้องช่วยพวกเรา เอาละได้เลยให้กูช่วยอะไรหยิบปืนแป๊บ มีปืนอะไรให้เล่นไหมเนี่ย แต่แป๊บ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  ให้กูหยิบปืนก่อนสิ
We are go! Move, move, move! Move up, right
สไนเหรอเนี่ย
Take the left!
Move it, Miller!
เอาปืนนี้แล้วกันนะฮะ เอาชิบหายแล้วฝ่ายศัตรูอยู่ไหนเนี่ยทำไมมองไม่เห็นเลย นี่นะฮะเจอแล้ว หลบหลังถังน้ำมันได้ไหมเนี่ย ปังปัง ยิงตัวละ2 นัดก็พอละ กระสุนเหลือ400ฮะ เฮ้ยนอนได้ด้วยเหรอ หัวแตกไปดิ
Bastard standing!
วันนี้เรานอนอยู่ใช่ไหมวิ่งเลยวิ่งเลยพวก ไหนมันนะ ฝั่งนู้นข้างในมีตัวหนึ่ง หมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วหรือเปล่า
Watch our flank! Don't let them surround us!
เรียบร้อย
Let's go!
เพื่อนกูเปล่าวะเนี่ยกูยิงไปเนี่ย หมอไม่ใช่เพื่อนเรา ถ้าขึ้นเป้าแดงๆนี่แสดงว่าพวกมันชัวร์ โดนเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้วชิบหายแล้วไปเลยพวกไปเลย
Hold your position!
เพื่อนกูตาย3ตัวเลยเว้ย อยู่ไหนแล้ว ยังไงมันยืนหลบหลบหลบหัวหลบ เราต้องไปทางนี้ปะเนี่ย ไปทำไมมึงไม่ไปกันน่ะกูร้อยพวกมึงไปนะเนี่ย เราคุมสถานการณ์ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยกระสุนเนี่ย เฮ้ยนี่ปืนอะไรเนี่ย โอ้โหทหารเราโคตรโหด เหลือ45นัดแล้วกระสุนน่ะจะหมดแล้ว
Shoot through the damn wood!
โอ้เชิดโดนยิง
Keep on that MG!
ชิบหายแล้วโดนยิง กระสุนหมด ระเบิดระวัง ชิบหายแล้วกูตายโอ้โหอะไรวะ ปืนนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะฮะ
Take out that MG!
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนกลับก่อน
They shoot through the damn wood!
เนี่ยต้องปืนเนี้ย
Keep on that MG!
แค่นี้ก็จบนะฮะ
Don't let them get another crew on it!
นี่มัน sniper นี่หว่าเฮ้ย เข้าท่านะ ไม่รู้เลยฝ่ายไหนฝ่ายเราฝ่ายไหนฝ่ายมัน ยิงล่วงอย่างเดียว ยิงล่วงอย่างเดียว ยิงล่วง ยิงให้ล่วงฮะ ยิงให้ล่วง ยิงให้ล่วงครับ ยิงให้ล่วง
Keep it up.
ไป
Support squad will hit the beach
พวกเราลุยเมื่อกี้นี่กูล้มอยู่ตรงนี้เลยนะเจอปืนกลยิงมานะฮะ
Creeps me out.
Tojo's at home in
ไหนปืนมันไหนปืนมันผมเห็นปืนอยู่
Eyes peeled.
โอ้ปืนนี้กูจะไม่เล่นอีกแล้ว จดจำไว้ เนี่ยปืนนี้เนี่ยเข้าท่า โอ้โหมีกระโดดขึ้นด้วย เพื่อนรอด้วยเพื่อน เพื่อนรอด้วยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเรานั่งแบบว่านั่งซุ่มเว้ย เอาละครับตอนนี้ เราอยู่ในเหตุการณ์นั่งซุ่มกันนะครับเอาไปกันแล้วครับตอนนี้ เคลื่อนพลเคลื่อนกำลังพล
What the hell is this? Check it out.
What the hell เกิดที่อะไรขึ้นวะ
Looks like a temple or some shit.
เราต้องส่งหน่วยสอดแนมไปนะอ่ะจะ
Hold your ground! Hold your ground!
ล้มหนึ่ง เป็นศัตรูเอ้าไอ้เชี่ยนี่ศัตรูเหรอวะ ชิบหายแล้วเพื่อนโดนกับดัก นี่ คือปืนของพวกมันใช่ไหม
Support squad should be there any minute now.
มี50นัดเว้ย ยิงได้ทีละ5นัดนะฮะ ยังไงว่ากันไป สหาย
Pick up the pace, people.
Shit, they've been spotted.
เจอยังเจอยัง
They're pinned down on the beach!
Japanese infantry in the river moving in from the west.
นี่แน่
Roma, MG on the right. The other one's mine.
นี่แน่
Go!
นี่แน่
Take out that spotlight.
นี่แน่ นี่แน่ โอ้เชิด5นัด นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้เป่าไม่นิ่งไอ้เชี่ย นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยนั่นเพื่อนเรานั่นเพื่อนเรา นี่แน่ นี่ฝ่ายมันเหรอวะนี่เพื่อนเราเนี่ย หมดยัง นั่นเพื่อนเราหมดเลยนะเนี่ย นี่ไงระยะเผาขนเลยไหมล่ะ เอาปืนมันมาใช้ได้ปะ เออเนี่ยต้องปืนนี้ไปพวกเราไป ภารกิจแรกนี่ เดือดมากนะครับ
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean. You hear me? Quick and clean.
Quick and clean ใช่ไหม ต้องจัดการอย่างรวดเร็วนะฮะ
Stay sharp.
ได้เลยเพื่อน จัดไป
What the hell?
เดี๋ยวจัดให้น
Who took these guys out?
ี่มันหาเหวอะไรกัน วะเนี่ย
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
ตายหากันหมดเลยดูสิ เฮ้ยเอาเชี่ย
Ambush!
Move!
โดนระเบิด
Move!
ชิบหาย มันเล่นระเบิดแสงใส่เราเว้ย นี่แหละ เฮ้ยเชี่ยเชี่ย โอ้โหระเบิดหนีไม่ทันนะ บ้าเอ้ย โดนระเบิดนะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ กูรู้แล้วว่าตรงนี้มีแสงนะระเบิดแสง
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
reload รอเลย reload รอเลยอย่างเงี้ย
Ambush!
นี่นะครับนี่ครับผมมาแล้วนี่
Understood.
ทีละศพ นี่นะ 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 เคลียร์นะ มันไม่มีบอกเลยในฝ่ายเราฝ่ายมันนะผมไม่รู้เลย มาเด โอเคเคลียร์ เคลียร์หรือยัง ยังมีอีกเหรอ โอ้กระสุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหนพวกมันเนี่ย มันเฮ้ยพวกเราต้องไปกันแล้ว กระสุนจะหมดแล้วว่ะ กูยิงโดนเพื่อนป่าวเมื่อกี้ เฮ้ยระเบิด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  เกือบแล้วนะฮะเมื่อกี้ระเบิดนะครับผม นัดเดียวก็ตายแล้วนะเนี่ยจริงๆอะ
Understood.
กระสุนจะหมดแล้วเว้ย กระสุนจะหมดแล้ว ปักปักปัก หมดแล้วกระสุนกูอะปืนหาปืนใหม่ก่อน
Compound's just ahead.
เฮ้ยปืนนี้ไม่มีเป้าด้วยว่ะ
Keep moving. Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
cover อยู่ไม่ต้องห่วง เอาละครับ ต้องเปิดถังน้ำมันใช่ไหมเนี่ยเจาะถังน้ำมันนะ เอาละ
Go, go, go!
ยิงเลยเปล่า
Russian squad's landing over there on the right!
ได้เวลาบุก
That's our extraction point!
ปืนนี้มันโคตรดีอ่ะ เชียระเบิดระเบิดเกือบตาย
Robot, blow that ammo bunker!
นี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเราไม่ได้
Come on, let's go!
Get back here!
เดือดจริงเดือดจริงไอ้เชี่ยระเบิด
Guard that door! Miller, get to work planting those charges.
เช็ด
Damn! Timer's fried. We may only get a few minutes before detonation.
ไม่ใช่เพื่อนเราหรอวะ
Charges set. We're leaving now!
โอ้เช็ดเช็ด กระสุนจะหมดละ ระเบิดอีกแล้วเหรอ เก็บกระสุนเก็บปืนก่อน เคลียร์ นั่นพวกเรานะ เอาละทุกหน่วยเคลียร์เรียบร้อย เฮ้ยระเบิด เฮ้ย เฮ้ยเสียงระเบิดแถวเนี้ย ไอชิบหายไหนอะระเบิดอ๋อนี่ไง อ๋อเราต้องวางระเบิดนะครับ
We need to get to the extraction point ASAP.
เรียบร้อยครับ วางระเบิดเสร็จแล้วยังไงต่อ
Sullivan, we had to jerry-rig the charges.
เราต้องไปแล้วอย่างเงี้ย
The boat!
ไปครับภารกิจต่อไปเพนครับผมขึ้นเรือหรือเปล่า
Miller, with me.
โอ้เชิด โอ้โห no โอ้โหมันเกือบฆ่ากู
I got you!
ลากกูไปทีลากกูไปที ลากกูไปด้วย ใครลากกูไปวะเนี่ย
Come on,
Okay, we're leaving!
ดีนะมีเพื่อน
come on!
Everyone, keep down!
ลากนะ
You're gonna be okay, just hang in there.
โอเคเพื่อนขอบคุณที่ช่วยเกือบตายแล้ว ถ้าไม่ได้เพื่อนลากนี่แย่แน่
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
They better not be.
เราต้องเพ่นแล้วนะฮะตอนนี้ เอาโหระเบิดอลังการ ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับ
Years after the raid on Macon, we're heading up an all-out assault on Peleliu Island.
ไอ้นี่นะฮะยังไม่ค่อย คุ้นชินกับเกมมันนะ
No POWs to rescue this time.
เฮ้ย เสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจแล้วเนี่ย อ้าวยังไงกันต่อ
It's time.
Good luck, all of you.
ปี 1944
This is it, Miller.
Okay, keep it together and we'll get through this in 3 days.
นี่น่าจะเป็น ภารกิจต่อไปนะครับ เอาละนี่ปล่อยลงจากเรือเลยใช่ไหมเนี่ย ขี่เรือนะครับ
There they go. Bastards ain't gonna know what hit 'em.
ว้าว
Navy's been bombing the hell out of the island for 2 days straight.
นี่ ถึงภารกิจต่อไปแล้วนี่หว่า
Miller,
โอเคครับท่านผู้ ชมเดี๋ยวเรา
we hit any resistance on the beach, you get on that radio and call for immediate missile support.
จะพักกันไว้เพียง เท่านี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวมาต่อกัน
Don't think twice.
part หน้าละกันนะฮะ
Rover, I want you up the beach and at that tree line ASAP.
ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ ให้กับโปรเจกต์นี้
You're on point as we move in, my guy.
ด้วยนะครับรับรอง ว่า ยาวๆแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันจุกูบ๊ายบายแล้วเจอกัน part หน้าครับผม ไปแล้วฮะ
East Ridge, there's a 200